สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับ วันนี้ผมมินบระยองก็จะพามาดูนะครับคลิปบรรยากาศหลังการฝึกปูพื้นฐานจบแล้วนะครับ
เสือเป็นไงครับ
ว่าเราฝึกอะไรกันบ้างนะครับ
หนัก เร็ว
อาจารย์มินเป็นไงครับผม
ไม่ไหวแล้วเอาเลย
สบายสบาย
L L L L
สบายสบาย
65สบายสบาย
60ยังแจ๋วครับผม
นี่ครูกว้างก็อายุถึง 65 ปีนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันจานทิพย์จังหวัดเดียวกับผมจานเสือทิพย์จังหวัดเดียวกับผม
ก็อย่างที่เห็นนะครับ หลังจากฝึกจบปูพื้นฐาน
ยิ้มไม่กล้องยิ้มไม่กล้อง
3 เซตนะครับ เราก็จะมาฝึก dip กัน 3 เซตหรือว่าฝึก L เซตนะครับ อีก 3 เซตอะไรแบบนี้นะครับ
เอายังอาทิไม่ไหว
คุณอาจารย์เสือนี่ก็เริ่มมีลาย six pack ให้เราเห็นกันแล้วนะ
ยังไม่
ในคลิปนะครับเราก็ฝึก dip วนรอบนะครับกัน dip bar มันมี 2 คู่เนาะก็ฝึก dip 2 คนแล้วก็วนรอบไป เราฝึกกันทั้งหมด 6 คนนะครับเห็นไหมจะมีเต๋าแล้วก็อาจารย์เสือแล้วก็ดีมนะครับแล้วก็อาจารย์เจตอีกคนหนึ่งครับก็ dip วนไปเรื่อยๆนะครับเอาให้หมด max ไปเลยนะครับ3เซตก่อนที่จะไปจบด้วย L sit อาจารย์กว้างนี่แกก็จะต่อ L sit ตลอดนะครับผม ช่วงท้ายนี่ก็มาเคาะท้องกันแล้วนะครับ หาเรื่องเกร็งท้องนะครับ จริงๆเวลา dip พวกผมก็จะเกร็งท้องกันด้วยนะครับ การเคาะท้องก็จะช่วยกระตุ้นให้เราเกร็งหน้าท้องนะครับ ไม่ลักไก่ อันนี้ถ้าต่อยแรงขนาดนี้นี่ก็คือฝึกรับหมัดแล้วนะครับ คือจริงๆถ้าฝึกเคาะเพื่อเกร็งหน้าท้องก็ไม่จำเป็นต้องตีหนักนะ
แรง 10 วิผ่าน
คือตีเพื่อให้เราเกร็งหน้าท้องอ่ะ ไม่ให้เราลักไก่นะครับ
แรงอีก
อันนี้คือถ้าต่อยแรงขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เป็นการฝึกรับหมัดไปแล้ว
20วิผ่าน
ก็จะประมาณนี้ครับผม
เอ้ยจานดีแล้ว
30 วิ จ้าต่ออีก
ผมว่าเมื่อยแขนมาก จาน ไหนครับว่าคนมีอายุไม่แข็ง มาดู นี่อาจารย์กว้าง60 บวก อึ้ง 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 อึ้ง
เนี่ยครับก็สังเกตจากในคลิปนะครับมัน
อึ้ง อึ้ง
ผมก็เคาะไปเบาๆให้แกได้เกร็งท้องนะครับ
อึ้ง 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 อึ้งโอ้ยผมเหนื่อยแล้วอึ้ง อึ้ง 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 ไงอ่ะ เอ้ย ไหนว่าอาจารย์เสือขอหนักๆผมจัดให้ครับ มาอาจารย์เอาค้างต่อยท้องหน่อย10 ที อุ้ม แม่งเอียนว่ะ มาดูกันครับผมวันนี้เหลืออีกคนหนึ่งอาจารย์เจต มาอาจารย์2 3กินเยอะ4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย สู้